กราบสวัสดีนะครับ
จะไปได้ไงโล่งเชียว
อยู่กับช่องแน็กสำเพ็งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โรสฮอกนะครับ โรสฮอก โรสฮอก
โล่งแปลก
เฮ้ยเฮ้ย มีตัวนะ
ๆอืม
ตึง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  ไอตรงเนี้ยบอทแต่ตรงนั้นนะคนแน่ เอ้ยนั่นน่ะคนนะเว้ยไม่ใช่บอทมึงระวังกันนะ
ไหนวะ
เออ ลวงไปดิแตก เฮ้ย เฮ้ยมาหลายตัวเลยเว้ยเพื่อนเอ้ย เพื่อนจะไม่มาช่วยเราก็ไม่ได้ว่านะแต่ก็มาก็ดีเพื่อนเอ้ย
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้
ไปมามาให้กูได้ปืนก่อนเถอะ มึงรู้ไหมมึงจะให้อะไรกูเอาอะไรไปสู้กับแม่ง สิบหก
อุ้ยสัตว์ลูกซองไอ้เหี้ย
ป๊อปล่วงอ่ะ โอ้โหระยะประชิดอะ
ล่วงหลีสัตว์
เป็นไงวะเนี่ย จะถอยนะ
อ๋อหมดเต้ครับหมดเต้หมดเต้ไปเลยครับโอ้โห อะจุ๊บโอ้โหหลบหน่อยหลบหน่อย พอพอหมดพอหมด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 เวลาเล่น
หมด กูโหด โหด
อย่าอย่าขอร้องอย่ามาแย่มครับพี่ วงการนักเลงพี่เดินมาเยอะนี่ขี้โม้หน่อยสัส
มึงทำที่อะไรมาวงการวงการนักเลงมึงเนี่ย
ฮะ กูไปขายปังโก้ในวงการนักเลงมาเพื่อน
วงการนักเลงมึงทำที่อะไร พวกแม่งมีของดีบ้างบอกว่าวะ
ไม่มีอะไรเลย
กูจะวิ่งมาช่วยแม่งเพิ่งได้ เอ เค เมื่อกี้
เอ้ยไม่ใช่นายหนีทหารเหรอ เราว่านายหนีทหารนะ อุ้ย ศูนย์ยิ่งไม่มีอยู่เวรกรรมมีกระสุนเขียวไว้แบ่งไหมอะ
เอามาดิมีปะเฮ้ยมึงมีศพไหนที่ว่ามันมีปืน ดีๆใช้บ้างวะ
ไม่ เพื่อนเราอะถามนายว่า นายอะมีกระสุนเขียวแบ่งเราบ้างไหม
ไม่มีไอสัตว์กูมีอยู่ห้าสิบนัด
โอ้โหห้าสิบนัด เราพอเข้าใจได้อยู่ เพื่อนถ้าจะเพื่อนจะไม่ให้อะน้ำมอนเนาะ
อืม
ห้าสิบนัดให้เฮียอะไรล่ะ
เอาหลังนี้กูฟาร์มไปแล้วนี่ว่าโหยไอ้เย็ดเปียดเราต้องหาที่ไปแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนพลาด
มีรถมีรถ
มีรถมาเหรอ
ร่วง
เรียบร้อย เย็ดไกลเลย
เห็นไหมผมก็เปิดฉากสู้แม่งเลยเว้ย
โอ้โหเวรกรรมแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าลัดไม่ดันเวรกรรมละปึ๊บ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 โอ้ยโอ้โหโดดมาไม่ทัน
จุก จุกไม่อยู่
เชื่อกูมึงเป็นเพื่อนกูอะตายแน่กูบอกเลยกูจะไม่ล้มกูเอาตัวตำรวจยิงมาด้วยไม่เห็นหรอนะเฮ้ยไอ้มอสมึงเปลี่ยนนี่ไม่ต้องเอาหรอกอันนั้นน่ะมอสไม่ต้องเอาล้มหรอกล้มไม่ดีกูบอกอยู่เอ้าไอ้มอสไม่ได้ฟังเหรอบอกไม่ต้องเอาล้มไม่เชื่อกูล้ม
ไม่ต้องเอาลง
กราบสวัสดีครับอยู่ช่อง แน็ก สำเพ็งครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile แล้วก็สหายของเรานะครับ
มีคนชม
สหายของเรามีแบมบูแล้วก็พาสกรแล้วก็พี่มอสนะครับ
เนี่ยมึงเรียกมึงเรียกชื่อชื่อเพื่อนกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูงงไปชื่อเพื่อนกูเมื่อกี้ทำไมก็เป็น
แบมบูฟังปากแม็กนะครับแบมบู
แบมบู
กำหมูกำหมากำกระโดดกระโดด
ชื่อมึงเหมือน ละเอียด
ไอ้หมอสมึงเป็นอะไรมึงเป็นโรคเหรอชอบลงที่นี่อะฮะ
ไอ้หมอมันเป็นอะไรมันเป็นโรคเลยมันชอบลงที่นี่อะฮะ ติดในภาคในภาค
โคตรเลย
โคตรเลย
ลงตึกสามตึกเลย
ตึกทำตึกเลย
มีตัวลงเปล่า
มีตัวลงเปล่าไม่มี
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยแบมดีกว่า
พี่ถูกช่วยแบบนี้วะ
ลงตึกสามตึกไปช่วยกูอะ
กี่ตัวนะ
กี่ตัวนะ
อ้าวมันไปกด
มันไปกด
กล่องมันเลย
กล่องมันเลย
อืม
ดูพวกว่ะ
I got supplies.
อันนี้อยู่มุมซุกเดี๋ยวเทียบอยู่
พลาดกูปืนแฟร์นั่นน่ะมาร์กไว้ให้
ยิงเลย มีโอกาสยิงยิงเลยยิงตอนนี้เลยก่อนวงจะมา
วงแรกยังไม่มาเลยไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรยิงเลย
เช็คเช็คเช็คหมด
เช็คเช็ค
ไอ้เหี้ยอะไรมันวิ่งออกมันไม่ตายตายเลย เอาไป
มันหายไปแล้ว
เล่นกี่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 ไอ้พระเอ แบบแม่งไม่เคยกลัวว่ะเลสโซน
แบบแม่ง
สุดยอด
ผมมั่นใจว่าตานี้กูแบบตาไหนจะไม่โดนเนี่ยบางตา บางตาคิดว่าโดนกูก็ต้องหลบ
ดูว่ากูโดนไก่พลาดไปตอนนู้นกูเลิกเลยเดี๋ยวเลสโซนกูหนีกันละ
เลสคนหนี
ล่วงอีกสัตว์
เฮ้ยเจอตัวเจอตัว
เฮ้ยเจอตัวเจอตัว
มาร์คมาร์คมาร์ค
Marked a location.
ไอ้แบมแบมเอาหัวดิแบม
แบมแบมเอาหัวดิแบม
เดี๋ยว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 มึงอยู่ตรงไหนวะ
บนหอ บนหอคอยบนหอคอยนอนอยู่
อ๋อได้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 
แบมยิงเลยเดี๋ยวแบมยิงเอา
ยืนยิง ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนหัว
เออยิงไว้ตัว
เออยิงไว้
เอา สรุปให้กูยิงใช่ไหม
โดน โดน
เอ้ย เอ็มยี่สิบสี่กูไม่มีเลยเพื่อน
แล้วแล้วแล้วแทนที่จะให้กูเปิดก่อน
ใครยิงวะเออ
เนี่ยแล้วแทนที่จะให้กูเปิดก่อนมึงนี่นะ
กูไม่ได้ยิงเมื่อกี้เนี่ยใครยิงก็ไม่รู้หิวหิวเกินไอ้พลาดแล้วดิ
เฮ้ยคิโมจินะ แบบให้กูยิงเสร็จปุ๊บพวกมึงก็ค่อยตอดก็ได้แล้ว
เออกูรู้แล้วถึงให้มึงยิงก่อนไงปืนมึงแรงกว่า
มึงดูเพื่อนมอสกูแบบมาแบบขนาดอยู่ใต้ตีนมันมันก็ยังไม่เห็นอ่ะ
เอ้ยแต่เรายึดหอคอยก็ดีเหมือนกันนะเว้ยตั้งไอ้วอลไอ้นั่นไว้อะขึ้นมาชาร์จยากดิ
มึงเห็นมึงเห็นสภาพที่มึงที่มันโดนยังยังยังจะไปอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยกูไม่กลัวเนี่ยบนเข่าวะ
บนเขาอะ
มีไอ้วอลอันเดียวก็จบแล้ว
ไม่เอาดีกว่าไม่ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่ไม่กล้าอยู่อะ
ตำแหน่งมันไม่ดี
เฮ้ยมึงไม่มียาเลยเหรอวะ
Marked a location.
เฮ้ยเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่เป็นอะไรวะเนี่ย
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เน็ตกูปิงเลย
เน็ตกูปิงเลย
เจอป่ะที่กู mark ให้อะเฮ้ย
เจอว่าที่กูมาให้
กูวิ่งวิ่งวิ่งลงไปหลังเนินแล้ว
Marked a location.
ไปหลัง
Marked a location. Marked a location.
ปักกี้ปักกี้ เอาแล้วพวกดวลกันแล้ว ฮอตลง สวย ตรงไหนอะแบม
ตรงไอวอลเยอะๆเห็นปะ
Watch out! Watch out!
เราไม่เห็นว่ะเพื่อน
เดี๋ยวค่อยกระดึบมาแล้วนะมึง
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตกูยังไงวะเนี่ย เอ้ย มีรถมา เอ้า เน็ตนี่ยังไงครับเนี่ย
บักกี้ป่ะ ไอ้บอยเห็น
ไม่รู้กูยิงยางมาแหละ
คุมคุมไว้คุมไว้เรื่อยๆเออยิงมันไปเรื่อยๆมันอยู่มันอยู่นอกวงยิงไปเรื่อย
แบบมันเพิ่งเข้าไปชาร์จ แบบมันเพิ่ง เอ้า นิ้วไปโดนอีก
ๆกูชาร์จไม่ได้อยู่แล้ว
อู้ยิงเล่นครับ ยิงเล่น มาละ ทีเนี้ยมาของแท้ อุ้ย สโมกนี่แม่ง
เข้าขวาแน่มันมัน ไม่ซ้ายก็ขวาแหละ
วิ่งเข้าสมองไปแล้ว มาหลังต้นไม้ มาหลังต้นไม้หน่อยคนหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้า
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ